นะคะจะนอนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ น่ารักอ่ะชอบอันเนี้ย เป็นหงส์นะคะ เหมือนเป็นหงส์คู่แล้วก็เป็นรูปหัวใจด้วยตรงกลาง
ค่ะ ห้องนี้ เราจะสามารถเห็นวิวสระน้ำทุกห้องเลยนะคะคุณฟ้าค่ะหกสิบห้องทุกห้องจะมองเห็นวิวทั้งหมดเลยค่ะ
อืม เหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะ ฟ้านี่ก็คือได้พักผ่อนเลยนะคะ เต็มที่กับวิวสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าแค่เห็นห้องเดียวนะคะ ยังโอ้โหแล้วนะคะ อลังการมากเนี่ย จริงๆก็ยังมีอีกหลายแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้แค่แค่เริ่มต้นค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะมีห้อง
นี่แค่
type deluxe ก็จะมี
อื ม
float villa นะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ
pool villa
โอ้โหที่เห็นอยู่ลิบๆตรงนั้นน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหลังๆนะคะ
ค่ะเราจะมี float villa อยู่สองหลังนะคะคุณฟ้าแล้วจะมี pool villa อยู่สองหลังค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วส่วนของห้องพักนี้เรามีทั้งหมดหกสิบห้อง
โอ้เอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ฟ้าก็คงจะต้องรบกวนทางพี่ตุ๋ยนะคะ ให้พาชมแต่ละแบบเลยนะคะ ที่เห็นลิบๆแบบเป็นหลังๆด้วยให้ทั่วเลย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคงจะต้องขอตัวพักก่อนนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ด้านล่าง
ค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ไหมคะ
เรนฟอเรสต์รีสอร์ท พักผ่อนอย่างมีสไตล์ ผ่อนคลายอย่างมีระดับ
และในที่สุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยฟ้านะคะ ก็ได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในห้อง Superior ค่ะ ที่ภัทรารีสอร์ทแอนด์สปานะคะ หลังจากที่พี่ตุ๋ยเนี่ยได้พามาหย่อนลงที่ห้องนี้แล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะมาทำการสำรวจกันนี้ ขอเริ่มจากนี่ก่อนเลยได้ไหม สงสัยมากเลยเพราะว่า เราไม่เคยเห็นว่าเขาทำยังไงนะ แต่ว่ามันน่ารักมาก น่ารักจนถึงกับขั้นที่ว่า คือเราไม่อยากที่จะคลี่มันออกมา แต่ถ้าเราไปอาบน้ำเนี่ย แล้วเราจะใช้อะไรเช็ดตัว มันสวยอะ ไม่ไม่กล้า ไม่อยากที่จะแบบแกะออกมาเลยทีเดียวนะคะ แถมมีสองอีกต่างหากมาเป็นคู่ แบบนี้เนี่ยถ้ามากับคนรู้ใจนะคะ ก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียว ว้าว คุณผู้ชมติดตามไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทางรายการเนี่ยอาจจะมีการชักชวนนะคะ อาจจะมีแบบเชิญผู้โชคดีอะไรอย่างเงี้ย อืม มาด้วยกัน ฝันไปเถอะจ้ะ หิวน้ำ ดื่มน้ำดีกว่าค่ะ ได้เวลาหาอะไรทานกันแล้วค่ะ มีอะไรเอ่ย ซอสเฟอริเอ เฟอริเอ น้ำแร่ธรรมชาตินะคะ เหมือนกับจะเป็นของฝรั่งเศสยังไงอย่างนั้นเลย แต่สำหรับเรานะคะ น้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศสเหรอ ไม่ได้หรอกค่ะ คนละชั้นกัน เราต้องนี่ อ๋อ น้ำดื่มยี่ห้อภัทรานะคะ มินิบาร์ลิส มีทุกอย่างสิ่งที่คุณต้องการเลือกสรร แล้วก็มีกาแฟสำหรับคนที่ ดื่มกาแฟกันเป็นกิจวัตร Coffee Lover ตอนแรกฟ้านึกว่าเป็นของปลอมค่ะ ลองมาดูกัน จริงๆแล้วมันเป็นผลไม้จริงๆเลย จริงๆเลย ซึ่งเราไม่เคยเห็นว่าเราไปพักที่ไหนแล้วเขาจะมีไอ้แบบเนี้ยไว้ในห้อง มันเป็นผลไม้เมืองร้อนแล้วก็เอ้ยจริงๆมันก็มีองุ่นด้วยนะ มีกล้วย น่ารักมากเลยค่ะ เป็นผลไม้จริง แอบเอากลับบ้าน <laughs> เอาไปทานบ้านได้ไหม ขอ present ถังขยะนิดนึงนะคะ อุ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เนี่ยคือถังขยะจริงๆ เป็นเป็นถังใส่ขยะแห้ง หรืออะไร whatever แล้วแต่ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมันมันน่ารักอ่ะ มันเป็นไม้แล้วก็เบาๆ เอากลับบ้าน ไม่ใช่ แอบเห็นบางอย่างสิ่งตรงนี้ จริงๆแล้วเราไปทุกที่มันก็จะต้องมีอะไรที่แปลกๆนะ บางที่เขาก็จะมีเหมือนเป็นเป็นหนังสือต่างๆเยอะแยะ อย่างที่นี่อะไรเอ่ย วิธีสร้างบุญบารมีค่ะ เป็นหนังสือแบบมาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยอะนะ แล้วก็มีนี่อะไร อันชนกชนนี อันชนกชนนีนี้รักเจ้าเทียมเท่าชีวาก็ว่าได้ ท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโน ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับธรรมะ อืม แล้วนี่มาดูค่ะ Hotel Directory นี่แนะนำเกี่ยวกับโรงแรมนะคะ อย่าตกใจนะเนี่ยเห็นเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีภาษาไทยด้วยด้านหลัง ก็จะมีตั้งแต่รายการราคาสินค้าในห้องพัก โอ้ คือจะบอกว่าทั้งหมดนี้ที่เราเห็นเนี่ย สามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ ขอดูถังผงเมื่อสักครู่นี้ มีไหมเนี่ย มีตั้งแต่เสื้อคลุมอาบน้ำ คอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ผ้าเช็ดตัว ไอ้น้องผงพูดเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีเมนูอาหารเช้าด้วย แต่ฟ้าว่านะคะ ตอนนี้เนี่ย น่าจะได้เวลาแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปดูวิวข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งก่อนที่เดี๋ยวจะไปพบกับพี่ตุ๋ยแล้วเดี๋ยวพี่ตุ๋ยเนี่ยจะพาเราไปชมห้องกัน อ่านหนังสือสบายมากเลยค่ะ ชิลๆมาที่นี่ก็เหมือนได้พักผ่อนเต็มที่อะค่ะ ก็อย่างเราจะมาอ่านหนังสือในบรรยากาศโล่งๆตรง terrace ด้านนอกนะคะ ของห้องพักก็ได้หรือว่าจะชมวิวสระว่ายน้ำโล่งๆอย่างเงี้ยถ้าร้อนมากๆก็อาจจะลงไปว่ายน้ำหรือว่าถ้าใครที่อยากออกกำลังกายก็แบบไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ With a fleeting smile and over lazy eyes, and the face that's not attempting to disguise. It's an open invitation showing all the signs. Come my surprise. นี่สบู่ สบู่น่ารักมากๆ Natural Soap Natural Soap ค่ะ ให้ความรู้สึกมัน สะดวกสบายอะค่ะ แล้วก็ รู้สึกดีอะอืมเหมือนอยู่บ้าน อากาศร้อนๆแบบนี้นี่จริงๆก็อยากจะอาบน้ำนะเนี่ย แต่ว่านัดกับคุณตุ๋ยไว้นะคะ พี่ตุ๋ยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปชมห้องให้ทั่วเลยแบบหลาย ๆ หลาย ๆ แบบหลาย ๆ สไตล์เลยค่ะฟ้าว่านะคะ เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวแล้วค่ะ ไปกว่า ทิ้งกัน